เรียนจีนหนึ่งนาทีกับ PoppyYang 老师วันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสีต่างๆในภาษาจีนกันค่ะ รู้ไหมคะว่าสีในภาษาจีนเรียกว่าอะไรอ่าใครรู้พิมพ์บอกได้นะคะคำว่าสีเนาะก็คือ颜色颜色อันนี้คือคำเต็มๆของเขาเลยที่แปลว่าสีนั่นเอง และเวลาที่เราอยากจะบอกว่ามันเป็นสีอะไรนะคะ ก็ให้ตัดคำว่าเยียนออกไปนะคะ เหลือแค่เซอร์เท่านั้น แล้วด้านหน้าก็ใส่สีที่เราต้องการจะบอกได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สีแดงก็จะพูดว่าหงเสื้อหงเสื้ออันนี้คือสีแดงนะคะ ถ้าเป็นสีชมพูนะคะ ก็จะมีเสียงของคำว่าหงเสื้ออยู่ด้วยที่แปลว่าสีแดง เพียงแต่ว่าเติมคำว่าแฝนไว้ข้างหน้าหงเซอร์ด้วยค่ะแฝนหงเซอร์ซึ่งเฟินตัวนี้มันแปลว่าแป้ง พอแบบสีแดงแล้วใส่แป้งลงไป ก็จะแบบสีมันก็จะอ่อนลงเป็นสีชมพูนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะคำว่าสีชมพูเนี่ยเรียกเต็มๆว่า粉红色แต่ก็มีชื่อย่อนะ เรียกว่า粉色粉色ต่อมาก็เป็นสีส้มนะคะ สีส้มก็คือ橙色橙色ซึ่งเฉิงเนี่ยก็คือเฉิงจื่อที่แปลว่าส้มนั่นเองนะคะ หรือจะใช้อีกแบบหนึ่งก็ได้นะ พูดอีกแบบหนึ่งก็คือ橘色橘色เพราะ橘ก็แปลว่าส้มเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสีส้มก็มีสองชื่อนะคะ จะเรียกว่า橙色ก็ได้橘色ก็ได้เหมือนกันค่ะ ต่อมาเป็นสีเหลือง สีเหลืองนะคะก็คือ黄色黄色อันนี้คือสีเหลืองค่ะ ส่วนสีเขียวนะคะ แบบที่อยู่ในสวนแบบนี้เลยอ่าเขียวเรียกว่า绿色绿色อันนี้คือสีเขียว จะสังเกตว่าคำศัพท์หลาย ๆ ตัวเนี่ยที่มีคำว่า绿อยู่นะคะ ก็จะเกี่ยวกับสีเขียวอย่างเช่น绿茶绿茶เราอาจจะไม่รู้ว่าฉาคืออะไรแต่ว่า绿คืออะไรคะสีเขียวงั้นเราก็ไปค้นหาคำศัพท์ต่อคำว่าฉาแปลว่าอะไรล่ะฉาก็คือน้ำชา เพราะฉะนั้นนะคะ绿茶ก็คือชาเขียวนั่นเอง แต่ถ้าสีเขียวเรียกว่า绿色สีต่อมานะคะคือสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะ ภาษาจีนใช้คำเดียวกันเลยคือ蓝色蓝色อันนี้คือฟ้าหรือมันบลูแบบเนี้ยก็จะเป็น蓝色แต่ทีนี้เราสู้อยากได้สีแบบอ่อนๆนะคะอ่าถ้าเป็นแบบฟ้าเนาะคือน้ำเงินมันอ่อนลงมาเนี่ยเราก็จะเติมคำว่าเฉียนอ๋อเฉียนไว้ข้างหน้าหลันนะคะ ก็จะเป็นเฉียนหลานเสื้ออ่านี่ก็คือจะเน้นแบบสีฟ้าเลยเพราะว่าเฉียนแบบแบบอ่อนๆตื้นๆนะคะ ส่วนถ้าเน้นแบบขอแบบเข้มๆเลยนะอ่ะก็จะแบบเติมคำว่าเช่นไว้ด้านหน้าหลานเสื้อก็จะเป็นเช่นหลานเสื้อ 深蓝色อันนี้ก็จะแบบเป็นสีฟ้าเข้มๆก็คือสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นสีม่วงแล้วก็เรียกว่า紫色紫色อันนี้คือสีม่วงนะคะ แล้วก็สีที่ PoppyYang เรา喜欢ชอบก็คือ白色白色อันนี้สีขาวนะคะ เพราะ白ก็คือขาวเลย白色สีขาว แล้วก็สีดำ黑色黑色คือสีดำนะคะ แล้วก็สีทองก็คือ金色金色สีทอง ส่วนเป็นสีเงินนะคะ ก็จะเรียกว่า银色银色อันนี้คือสีเงิน อู้ มีสีน้ำตาลด้วยอ่าน้ำตาลนะคะ เรียกว่า棕色棕色อันนี้คือสีน้ำตาลเป็นแบบบราวน์แบบนี้ค่ะ งั้น PoppyYang เราซื้อฝากการบ้านให้พวกเราลองตอบเรื่องสีกันดีกว่าค่ะ เวลาที่อยากจะทราบว่าอีกฝ่ายนึงนะคะ ชอบสีอะไรนะคะ ก็ถามว่า你喜欢什么颜色你喜欢什么颜色คุณชอบสีอะไรนะคะ ซึ่ง你ตัวนี้แปลว่าคุณหรือเธอ喜欢แปลว่าชอบ什么คืออะไร颜色แปลว่าสีไงจำได้นะ สอนต้นคลิปไปเลย颜色แล้วเราก็เอาคำศัพท์พวกนี้มารวมกันนะคะ ก็จะพูดว่า你喜欢什么颜色อีกรอบนะ พูดตามด้วยนะคะ你喜欢什么颜色คุณชอบสีอะไร เราชอบสีอะไรนะคะ ก็ตอบแบบสั้นๆไปเลย เช่นถ้าชอบสีชมพูก็粉红色ตอบแบบนี้ได้เลย粉红色แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะคะ อยากให้ทุกคนฝึกตอบแบบเต็มๆค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะพูดว่า我喜欢แล้วตามด้วยสีที่เราชอบได้เลย อย่างชอบสีชมพูก็จะบอกว่า我喜欢ตามด้วยสีที่เราชอบนะคะ我喜欢粉红色ฉันชอบสีชมพูค่ะ你喜欢什么颜色ตอบใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วสำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้ภาษาจีนเพิ่มเติมนะ อยากเรียนตั้งแต่การออกเสียงพินอินที่ถูกต้องนะคะ การที่เราเรียนพินอินเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยนะคะ ออกเสียงได้ชัดเจน คนจีนฟังก็เข้าใจง่ายด้วยนะคะ ก็จะแบบไม่มีแบบเพี้ยนๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราพินอินแม่นวรรณยุกต์ได้นะคะ ก็สามารถมาเจอ PoppyYang ได้นะคะ ในคอร์ส Chinese So Easy เริ่มจากศูนย์ก็พูดจีนได้นะคะ คือคอร์สเนี้ย PoppyYang สืบปูพื้นฐานให้ตั้งแต่การออกเสียงพินอินที่ถูกต้องเลย แล้วก็มีทั้งคำศัพท์ แล้วก็ประโยคที่ต้องรู้เบื้องต้นในภาษาจีนนะคะ เพราะว่านอกจากออกเสียงได้แล้วเนี่ย เรายังต้องมีคำศัพท์ แล้วก็มีประโยคเอาไว้สื่อสารกับคนจีนด้วย ไม่งั้นออกเสียงได้อย่างเดียว แต่ว่าไม่มีคำศัพท์อะไร แล้วเราจะไปคุยอะไรกับเขา หรือว่าถ้าเราได้แต่คำศัพท์ แต่เราไม่รู้ว่าคำศัพท์นั้นเนี่ย มันจะใช้ยังไงแต่งประโยคไม่ได้ เราก็ไม่สามารถสื่อสารเป็นประโยคได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนนะคะ เบื้องต้นเลยก็เรียนพินอินด้วย เรียนคำศัพท์ด้วย เรียนประโยคด้วย เราจะได้สามารถสื่อสารกับคนจีนได้เลยนะคะเพราะPoppyYangรู้สึกก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เรียนภาษาจีนนะคะ ใครสนใจคอร์ส Chinese So Easy หรือคอร์สอื่นๆของPoppyYangเราซื้อสามารถทักไปทาง inbox ของโรงเรียนสอนภาษาได้เลย หรือว่าจะทักไปที่ ไลน์ at PoppyYang นะคะ มี at ด้วยแล้วก็ P O P P Y Y A N G นะคะ มาขอรายละเอียดแล้วก็คลิปทดลองเรียนฟรีก่อนได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่กับเรียนจีน หนึ่ง นาทีที่หน้าแฟนเพจ Facebook oecschool ได้ทุกวันเลยค่ะ อย่าลืมนะ ไลค์แล้วก็แชร์แบ่งปันด้วยค่ะ 再见。